สวัสดีนะคะนักเรียนที่น่ารักทุกคน ตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็ยังคงมีแบบต่อเนื่องนะคะ แต่การเรียนรู้ของนักเรียนเราก็จะไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ วันนี้ก็จะมาพบกับคุณครูสุกัญญาเหมือนเดิม กับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนกันนะคะ คุณครูก็ขอทบทวนความรู้เดิมของนักเรียนก่อนนะคะ ในเรื่องของการคูณ การคูณคือการนำเอาจำนวนเดียวกัน มาเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูมีแอปเปิลอยู่ในตะกร้า โดยมีตะกร้าใบที่หนึ่งมีสิบเอ็ดลูก ตะกร้าใบที่สองมีสิบเอ็ดลูก ตะกร้าใบที่สามมีสิบเอ็ดลูก ตะกร้าใบที่สี่มีสิบเอ็ดลูก ตะกร้าใบที่ห้ามีสิบเอ็ดลูก ตะกร้าใบที่หกมีสิบเอ็ดลูก และตะกร้าใบที่เจ็ดก็มีสิบเอ็ดลูกนะคะ ดังนั้นคุณครูมีแอปเปิลทั้งหมดอยู่เจ็ดตะกร้า ตะกร้าละสิบเอ็ดลูกนะคะ จากภาพเราจะเขียนให้อยู่ในรูปแบบของการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน ได้ สิบเอ็ด บวกกันเจ็ดครั้ง เราจะเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณได้คือ เจ็ด คูณ สิบเอ็ด ดังนั้นคุณครูมีแอปเปิลอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ลูกนะคะ ต่อไปเป็นการหารนะคะ การหารคือการนำเอาจำนวนจำนวนหนึ่ง มานับลดครั้งละเท่าๆกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูมีดอกกุหลาบทั้งหมดอยู่ ห้าสิบ ดอก นำดอกไม้มาจัดแบ่งออกเป็นช่อ ช่อละห้าดอก จะได้ทั้งหมดอยู่ หนึ่งช่อ สองช่อ สามช่อ สี่ช่อ ห้าช่อ หกช่อ เจ็ดช่อ แปดช่อ เก้าช่อ และสิบช่อนะคะ เราจะเขียนให้อยู่ในรูปของการลดลงทีละเท่าๆกันได้ ห้าสิบ ลบออกด้วยห้าทั้งหมดอยู่สิบครั้งจึงจะได้เท่ากับศูนย์ เราจะเขียนให้อยู่ในรูปของการหารได้คือ ห้าสิบหารด้วยห้า ดังนั้นคุณครูจะจัดช่อดอกไม้ได้ทั้งหมดอยู่ สิบช่อนะคะ ต่อไปจะเป็นการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้นะคะ ตัวอย่างข้อแรก ห้าสิบสาม คูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราอาจจะสร้างโจทย์ปัญหาการคูณได้ว่า แม่ค้าขายกระเป๋าได้ ห้าสิบสาม ใบ ราคาใบละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท แม่ค้าจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท ตัวอย่างที่สอง แปดพันเก้าร้อยเอ็ด หารด้วย สามร้อย เราจะนำมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการหารได้ดังนี้ คุณครูมีเงิน แปดพันเก้าร้อยเอ็ด บาท จะนำนักเรียนไปทัศนศึกษาที่สวนสัตว์ โดยราคาค่าบัตรเข้าชมคนละ สามร้อย บาท คุณครูจะนำนักเรียนไปได้กี่คน และเหลือเงินกี่บาท ต่อไปจะเป็นการสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปภาพนะคะ คุณครูมีรถยนต์ราคา แปดแสนห้าหมื่น บาท มีโน้ตบุ๊กราคา สามหมื่นห้าพัน บาท มีบ้านราคา สามล้านห้าแสน บาท มีโทรศัพท์มือถือราคา สองหมื่นเก้าพัน บาท และมีเงิน ห้าล้านบาท การสร้างโจทย์ปัญหาการคูณ สมมุติจากภาพทั้งหมด เราเลือกโน้ตบุ๊กราคา สามหมื่นห้าพัน บาท เราจะสร้างโจทย์ปัญหาการคูณได้ว่า คุณพ่อซื้อโน้ตบุ๊กแปดเครื่อง ราคาเครื่องละ สามหมื่นห้าพัน บาท คุณพ่อต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท ต่อไปเราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาการหารนะคะ จากรูปภาพเราจะเลือกเงินจำนวน ห้าล้านบาท และโทรศัพท์มือถือราคา สองหมื่นเก้าพัน บาท เราจะสร้างโจทย์ปัญหาการหารได้ว่า ลุงมีเงิน ห้าล้านบาท ซื้อโทรศัพท์มือถือราคาเครื่องละ สองหมื่นเก้าพัน บาท ลุงจะซื้อโทรศัพท์มือถือได้กี่เครื่องและเหลือเงินกี่บาท และในวันนี้คุณครูก็ขอฝากนักเรียน ให้ทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสีขาว หน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนมา นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย